ตัวแทนบริษัทขายวัคซีนโควิดจากซิโนฟาร์มร่อนหนังสือชี้แจงมีโควต้าขายให้ประเทศไทย ยี่สิบ ล้านโดส ส่งได้ภายในสองสัปดาห์ แต่ติดต่อนายกประยานน้อยลบอนุทินไม่ได้ พร้อมเจรจาขายให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม มีการเผยแพร่เอกสารที่ระบุว่ามาจาก บริษัท แอคแคป แอสเซท จำกัด ในฐานะพันธมิตรผู้เดียวในประเทศไทยของบริษัท เทลัสอาคราเทคเท ผู้จัดจำหน่ายวัคซีนโควิดของซิโนฟาร์มในภูมิภาคเอเชีย ทำหนังสือถึงลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ศาสตราจารย์ นายแพทย์นิธิ มหานนท์ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยมีเนื้อหาใจความสำคัญว่า บริษัทได้รับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์ม จำนวน ยี่สิบ ล้านโดส และสามารถจัดส่งได้ในสองสัปดาห์ นับจากวันที่มีการลงนามสัญญาซื้อขาย และชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้นำมาเสนอโดยตรงให้แก่รัฐบาลไทย โดยไม่ผ่านตัวแทน หรือบริษัทผู้จัดจำหน่ายอื่นใด แต่ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา บริษัทไม่สามารถเข้าถึงนายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อนำส่งเอกสาร พร้อมเสนอวัคซีน และจำนวนข้างต้นได้ อย่างไรก็ตาม บริษัทได้รับทราบประกาศราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ผ่านทางราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางบริษัทจึงเห็นว่า วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ยี่ห้อซิโนฟาร์ม จำนวน ยี่สิบ ล้านโดส ซึ่งถูกจัดสรรไว้สำหรับประเทศไทย ยังสามารถดำเนินการส่งได้ภายในระยะเวลาสองสัปดาห์ บริษัทจึงขอนำส่งหนังสือฉบับนี้ เพื่อชี้แจง และนำเสนอขายวัคซีนและขอความอนุเคราะห์ท่านเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ได้โปรดพิจารณาอนุญาตให้ทางบริษัทได้เข้าพบ เพื่อที่จะหารือในรายละเอียดต่อไป ทั้งนี้ สนุกนูส พยายามติดต่อไปยังหมายเลขโทรศัพท์ทั้งสองหมายเลขที่ระบุไว้ในเอกสารเพื่อจะขอข้อมูลเพิ่มเติม แต่ยังไม่มีผู้รับสาย แต่ปรากฏว่า นายกรกฤต กิติสิน กรรมการผู้จัดการ บริษัท แอคแคป แอสเซท จำกัด ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวท็อปนิวเพื่อชี้แจงกรณีบริษัทออกหนังสือเสนอขายวัคซีนโควิดยี่ห้อซิโนฟาร์ม ยี่สิบ ล้านโดส ให้แก่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เนื่องจากที่ผ่านมาติดต่อนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ว่า ที่มาที่ไปคือ บริษัทตนกับทางบริษัทสิงคโปร์ได้ทำธุรกิจร่วมกัน ซึ่งบริษัทในสิงคโปร์ก็เป็นตัวแทนของซิโนฟาร์ม ทางบริษัทสิงคโปร์ทราบว่าไทยมีปัญหาเรื่องวัคซีน จึงแนะนำให้บริษัทแอคแคปนำเข้ายามาจำหน่ายว่าเป็นไปได้ หรือไม่ แต่ตนคิดว่าทำไม่ได้ เพราะบริษัทตนไม่ใช่บริษัทนำเข้ายา หรือขายเวชภัณฑ์ อย่างไรก็ดี สุดท้ายจากการพูดคุย และตรวจสอบอยู่นานว่ามีวัคซีนจริง หรือไม่ ก็พบความชัดเจนจนเป็นที่พอใจ และคิดว่าจะนำเอกสารไปเรียนต่อ พลอ.ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แต่ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะโชคไม่ดี คนที่รับเอกสารไป นำเอกสารไปไม่ถึงทั้งสองท่าน แต่ตนไม่ได้เป็นคนไปยื่นกับมือ แต่เป็นลักษณะไปถามว่าจะมีใครพาตนนำเอกสารไปส่งถึงทั้งสองท่านได้ หรือไม่ เพราะเป็นเรื่องดีกับทางรัฐบาล โดยการส่งเอกสารมีการระบุข้อความชัดเจนว่า ใครเป็นผู้รับเอกสารไป ถ้ามีโอกาสพบทั้งสองท่าน ตนก็พร้อมจะบอกตรงๆว่าได้ยื่นเอกสารผ่านใคร เพราะหากบอกออกไปเกรงจะกลายเป็นประเด็น สำหรับเอกสารที่ส่งไปให้นายกรัฐมนตรี ได้ส่งผ่านกลุ่มบุคคลทั้งหมดสี่กลุ่ม ส่วนนายอนุทิน ส่งไปทั้งหมดสองกลุ่ม โดยส่งเอกสารชุดแรกไปในวันที่ หก พฤษภาคม ครั้งที่สอง วันที่ สิบ พฤษภาคม และยังมีเอกสารที่ส่งไปแต่ไม่ได้ระบุวันที่อีก นอกจากนี้ ยังพยายามส่งผ่านคนที่คิดว่ารู้จักส่วนตัว และคิดว่าจะเร็วกว่าช่องทางปกติ แต่เอกสารคงไม่ถึง เพราะไม่มีการตอบรับกลับมา เรื่องเงียบหายไป อย่างไรก็ดี ช่วงเช้าวันนี้ก็ได้ปรึกษากันในบริษัท ก่อนจะทำหนังสือถึงราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เพราะคิดว่าคงเป็นทางที่ดีที่สุด แต่หากรัฐบาลจะติดต่อกลับมาก็ยินดี และจะได้พูดคุยกัน ส่วนเหตุใดก่อนหน้านี้บริษัทไม่ออกมาพูดเรื่องนี้นั้น นายกรกฤตกล่าวว่า เพราะกลัวว่าจะไปทำร้ายรัฐบาล ซึ่งตนไม่อยากให้เป็นแบบนั้น สำหรับเอกสารที่หลุดออกไปในวันนี้ ตนไม่ทราบว่าหลุดออกมาได้อย่างไร เพราะเอกสารที่ยื่นไปในวันนี้เป็นการยื่นส่วนตัว ไม่ได้ผ่านทางใด จึงแปลกใจที่